เอาร้องให้ฟังก่อน
เราก็ได้เห็นลุงพลตัวจริงกันนะคะ
ลุกให้ลุงพลฟังเร็วเต่างอยเร็วเร็ว
ตัวจริงหล่อมากเลยค่ะ
ดึงแม่จะวันนี้ อายเหรอ
มันยากอยู่มันเตรียม
พันยากอยู่พันยาก มาพี่จอยนี่ไงป้าแตนน่ะ
ไหนใครอยากร้องเป็นป้าแตนนี่ไงป้าแตน
ไหนเธอร้องเพลงให้ป้าแตนฟังร้องเพลงให้ป้าแตนฟังสิไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นดินไม่เล่นดินเอาร้องเพลงให้ป้าแตนฟังดิป้าแตนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะป้าแตนเห็นไหม
ป้าแตนกำลังเตรียมงานกันนะคะ
เอาถ่าย ใครใครใคร ป้าแตนถ่าย
ตัวจริงสวยมากเลยค่ะป้าแตนค่ะ
มา เร็ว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 
เราก็ได้เจอตัวจริงเสียงจริง แฟนคลับของป้าแตนก็เยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
เอฟซีป้าแตนขอบคุณนะคะ
นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ตัวจริง เอฟ ซี ตัวจิ๋วค่ะ
มาจากกรุงเทพมาจากกรุงเทพเลยค่ะ
มาไกลเลย
มาจากไกล
มาเยี่ยมบ้านของเราพอดี
แม่จ้ะ นี่เพิ่นอยากมาน่ะเพิ่นเรียกตำรวจบ้าน
สวยไหม
สวยไหมคะ
เข้าไปบ่ายแล้วแล้วเพิ่นไม่เปลี่ยน แล้วก็จะเฉียบชี้โคนนั่นเนี่ย
นี่แหละครับที่เขามาฉลองกันบ่อยๆก็ตรงนี้แหละครับ นะครับตรงนี้เราไหว้ตรงนี้แหละครับ
ป้าแตนกำลังเตรียมงานกันนะคะ
พระอาจารย์ท่านจะมาสวดมนต์เย็นครับเย็นนี้ครับ
เตรียมงานค่ะท่านอาจารย์จะมาสวดมนต์
บอกตอนเย็นจะมีสวดมนต์เย็นก็เลยจะเตรียม
ได้ที่รองแก้วเฮาเด้ ที่รองแก้วเฮา
แสดงว่าวันนี้มีประเด็น
บูชา
กันไว้ก่อนดีกว่า
จะให้พระ สวดตอนเย็นนะครับ ไปวางพระ วางพระพุทธรูป ให้แน่ระบบบ้านแกน พระหนักเนาะ ไก่
เตรียมเตรียมจะสวดมนต์เย็นวันนี้นะครับ เย็นนี้นะครับสวดมนต์เย็น เตรียมแล้วเตรียมแล้วนะครับประมาณ
บรรยากาศช่วงเย็นก็มีคนเยอะแยะเลยนะคะ
ป้าจ๋า ขอสามจ้ะ
บอกกำลังกำลังมามาถึงไวเลยแวบมา
บ้านป้าถอนนะ
มาเลย นี่นี่น้องไออะไรนะ
ไอธนพงศ์ครับ
ไอธนพงศ์
ไอสั่ง
ไอสั่งเหรอ
ค่ะ
ไอสั่งไง
เดี๋ยวสับสนนะ
เดี๋ยวสับสน
แต่ละวัดทำชีวิตผมลำบากมากเลยเดินไปทำข่าว
อ๋อ
ไอไอไอเดินมาพอเดินมาปุ๊บบอกไม่ใช่ไม่ใช่
สารวัตร
ทุกคนหันหน้าหนีเราเสียใจมากเลย
โอเค
เดี๋ยวก็มาค่ะ เดี๋ยวก็มา จากอมรินทร์นะ
แล้วเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดเช็ดนี่เนี่ยชุบน้ำเลยเช็ด
แฟนคลับมากมายเลยทีเดียวค่ะ เย็นมาบรรยากาศดีมากเลย
เดี๋ยวผมหาตะเกียบเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาให้สัมภาษณ์
ครับได้ครับ
ยูทูบเรามานี่ครับ เราถอยก่อน
ยูทูบเบอร์ขอขอ ขอนะครับ ขอขอป้าก่อนนะครับ
โอเคครับ
ขอสัมภาษณ์
บรรดานักข่าวเยอะแยะกันเลย
ครับผม
แม่